กล้วยแดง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 โอ้ จากเกมขอบคุณครับผม
กล้วยแดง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 
ชนชนชน
<laughs>
อยู่ดีรถกูเสียหลักได้ไงวะเกิดอะไรขึ้นวะมองไม่ทัน
มองไม่ทันเหมือนกันพับจอ โอ้โหยไม่เป็นไรเรารถถังฝั่งทน เฮ้ย ยิงยิงยิง
ชนชนชน เราต้องพูดภาษาใต้ดิน้องเบา
ต้องแรงได้เออพี่เบา
ใช่ใช่ใช่ต้องแรงใต้ดิ
อย่าให้กูแรงได้กูน่ะแรงได้ โอ้ยเราไปชนเลย
ชนชนชน
พี่เบาอย่าอย่าไปชนเขามากแรงเขาควักปืนจริงมายิงเสีย เฮ้ย ยีสเต็ปใหม่
สเต็ปซิ่ว
ฮะ
ดูดูดูเป็นคอมโบเป็นคอมโบ
โอ้
คอมโบของพี่บ่าวเองไม่ต้องห่วง
โอ้โห
Two hours later.
เออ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 
ไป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 
ไป let's go let's go let's go คันเดียวคันเดียวไอ้อ้วนคันเดียว ความแล้วความแล้ว
ฮะ
มันความแล้ว เมื่อกี้มันความอ่ะ
เชี่ยเอา เดี๋ยวเวลาได้ดีเลยอะไรวะ
หลุดเลย
ถ้าเราระเบิดธนาคารได้เราก็จะซื้อเรือลำยักษ์ได้เลยเว้ย สามแสนอะ
สามแสนอะ แต่ถ้าเราเทคว่าไม่โลภเราก็จะได้เลยนะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นดิ
<laughs>
คนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง โอ้โหไม่ทันว่ะเร็วเกิน โอ้โห สัมผัสที่สี่ เฮ้ย แม่งกดไม่ติดเฉยไว้กดโดนแล้วนะแต่กดไม่ติด
กำลังลงครับ
ยังไม่ลงเลย
<coughs> แบบว่าขอทางสอนอได้ไหมครับ
ไอ้เต้าอ้วนหมดเลย
เขาชนเขาชนเขาชน
เอาชนใช่ไอ้เต้าอ้วนหมดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนกันเองแล้วชนกันเอง
<laughs>
โอ้ยโอ้ยอ้าวไม่มาสักคนเลยอ่ะบุยบุยเลย
เรียบร้อย
เอ้ยแต่มันจำเสียงเราได้อ่ะมันมันมันแตะแล้วแน่เลย
มันเต็ดมันเต็ดเอาให้ได้สองตู้สายไฟโดนโจกข้างหลังก่อน สายไฟมันง่ายอยู่ เอาเหี้ย หลอดมันโหลดช้าครับสายไฟอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ได้มาสองเส้นอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังไม่ห่างหายกันไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้รอดูแล้วผมพรุ่งนี้มี story เดือดแน่นอนครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้จะปล้นธนาคารกันแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มทำการวางแผนปล้นธนาคารแล้วเราจะปล้นในวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมพรุ่งนี้ก็ อย่าลืมมาดูกันนะครับผมพรุ่งนี้ไลฟ์สดสองทุ่มนะครับผม
ฮันแน่ทำไปจอดรอ
ขอขอขออีกตู้ได้ป่ะครับ
มันยังไม่คุ้มเลยอ่ะมันยังไม่คุ้มเลยอ่ะ
จะเอ ดีครับดีดีไม่งั้นจับนะ
ขอขอขอ เออ โอเคโอเค ไม่ไม่คุ้มอ่ะตำรวจอ่ะรีบมาเกินขอสักสามตู้ไม่ได้หรอ
เออโห เต้าอ้วนไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว อ่ะเราสองก็จับผมไม่ได้หรอก
ไปไปไปมาแล้วมาแล้วเต้าผอมเพรียว
เต้า อา สามสอง จะสู้สามสี่งั้นเหรออุ๊ย
เออหือเกือบหลุด เกือบหลุดโค้ง
ไม่โดนไม่โดน
อันแน่
ล็อกรถแบบดิจิตอล
เออเขาเรียกไอ้เต้าอ้วนมา
สมชายขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยโดเดตสมชายมึงจะรวยไปไหนวะเนี่ย
นี่
กูไม่มีสมาธิขับรถเลย
เอ้ยแต่มันแรงนะแรงอยู่นะ
รถกูจะพังเปล่าวะกูซ่อมมาแล้วนะใช่ปะ
ใช่
รอพี่โดนตำรวจไล่ล่าอยู่นะคะห้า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 
เอ้ยแต่เมื่อกี้เราเรายังไม่ได้ซ่อมเลยนะเราอยู่ไอ้นั่นอะ เออมันจมน้ำเกือบจมน้ำอ่ะ โอ้ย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 มันล่วงน้ำ โอ้
ใช่เหรอ
เกือบล่วงอ่ะมันปิ่นขอบไปแล้วมาละ
สวย ผมมาโดเดตไปได้ครับ <laughs> ขับรถหนีตำรวจอยู่มันตามมาอยู่อ่ะ ไปมันตื้อว่ะไอ้นี่มันตื้อว่ะ
โอ้ยโอ้ยมันเห็นตูดมันเห็นตูด โอ้ยโอ้ยมันเห็นตูดเรา
มันตื้อมันตื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เลิกอ่ะ
เนี่ยมันเลิกโค้งนี่แหละ
เอ้ยไม่ยอมอ่ะ ตุ่ม เข้าช่องไปละ
มันไปไหนวะ
เข้าช่องข้างขวาไปแล้ว มันเอ้ยมันยังตื้อมันยังตื้อ
เฮ้ยไม่ได้ตามอีกเหรอ
มันตื้อมันตื้อ
เฮ้
ฮันเด
ยตื้อตื้อไอ้นี่มันขี้ตื้อ จับไม่ได้ก็ปล่อยปล่อยเถอะ
สายไฟหกเส้นทำเป็นตื้อใหญ่
ตื้อเหรอมึงตื้อเหรอมึงเจอ
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันยังตื้อมันยังตื้อ
ทำไม่ตายกู เอ้าโห
แต่มันอยู่ข้างบน
เรียบร้อย
มันยังอยู่ข้างบน
<laughs> โคตรสวย
เอ้ยเอ้ยมันมันมันเพิ่งลงเองอะ เรารอดละ
แม่งมาแล้ว ไอ้ถุงไอ้ถุงไอ้ถุงให้มันขึ้นมาถึงตัวเราเอาไอ้ถุงไอ้ถุงเอาได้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  เพราะยังไงตำรวจก็ต้องรอ
ได้ได้ มาละถึงข้างล่างแล้วล่ะ
ผิวปากครับผิวปากแบบชิวๆชิวๆ
ไปแล้วฮะ
สวัสดีเต้าอ้วน โอ้โหสามสอง
<coughs> จะกบปะครับคุณตำรวจ
โอ้โหย
กบมันจะกระโดดไปเรื่อยๆ
มันทับหน้ากันพี่เมื่อกี้นะ โอ้ยคุณตำรวจขอก้อนขอก้อน
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอพลิกรถก่อนให้ยางหนึ่งให้ยางหนึ่งพลิกรถก่อน เออเออเออพลิกรถก่อนไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิงเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คุณตำรวจใจเย็น โอ้ยโอ้ยชนชนชน
ช้อนช้อนช้อนโอ้กูโดนยิงกูโดนยิง ไอ้เหี้ยกูเมากูเมากระสุน โอ้ยตะกี้มันเหินเหินไม่ขึ้นได้ไงวะอยู่ดีแม่งไปเหินติดติดติดกำแพงนั่นเฉยเลยเหินไม่ขึ้นเฉยเลย
เหลือ อาสามสองคันเดียว แม่งเอ้ยใจร้อนจัดอ่ะยิงยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
จกตั้งหลายถุงไอสัตว์ต้องเล่นลิ้นหน่อย เอ้าแตกได้ไงวะ
ยางหน้าซ้ายพี่แต่
เอายางกูแตกได้ไงอะ
มันยิงมันยิงคันมันยิงอันนึง
เฮ้ยมันแตกเยอะมันแตกเยอะแตกสามยางแล้วเนี่ย
อ้าวผมเห็นอันเอ้ยเอ้ยเอ้ยแตกสองแล้ว เอ้ยมันมาแล้ว
ที่เลี้ยวไม่ไปเลยว่ะเอาไงดี
ไปก่อนไปก่อนเรายังไงก็น่าจะรอดอ่ะ
ยังไงก็น่าจะรอดว่ะ เลี้ยวไม่ไปเลยสัตว์
รถรถถังฝั่งทน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ คุณตำรวจใจเย็น
เทียบเลี้ยวไม่ไปเลย ใครบอกให้ยิงล้อหน้าวะยิงล้อหลังไม่เป็นเหรอ
มันไม่ปล่อยเราได้เราจะ
โหยี่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่ไปอ่ะ คุณต้องใช้ล้อหลังช่วย
บูธแห่งโพไซดอนต้องมาแล้ว อุ้ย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 
ถึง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  ไอ้เหี้ยเลี้ยวไม่ไปเลย ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เหมือนจะขึ้นนะแต่มันไม่ขึ้น
เออ เจ๊กูไม่อยากเข้าคุกไอ้สัส
อุ้ยแต่แต่ทำไมเราดูไวๆกว่ามันขนาดล้อเราแตกอ่ะ อุ้ยอุ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันมาแล้ว
กูต้องใช้ ใช้เบรกช่วยอ่ะเลี้ยวอ่ะ
เรียบร้อยไปหนึ่ง อาสามสองหลุดอาสามสองหลุดหลุดละ เราต้องรีบไป แต่มันขึ้นมาแล้ว
เชื่อมั่นในรถถัง
Let's go
ไปแล้ว โอ้ยเลี้ยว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 เข้าซอกเข้าซอกเข้าซอก
โอ้โหเลี้ยวยังยากอะตอนนี้
มันเลี้ยวไม่ไปอ่ะไอ้สัส พวงมาลัยกูจะหลุดล็อกแล้วเนี่ย วันนี้กูเลี้ยวกูใช้แบบ spacebar ช่วยอ่ะเพื่อเลี้ยวอ่ะ
<laughs> เออไม่ใช่อย่าชนอย่าชน
ชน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 
หมายหมายถึงเราอะชนมา
เราอ่ะชนมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่
สะพานนี้แหละเราจะทำให้เรารอดสะพานนี้แหละ
เหิน ไป ไป เอ้ยอยู่ดี เฮ้ย
มันถ่ายลง
ไปไปแล้วหนึ่ง
มันถ่ายลงไปเฉยเลย ว่ากูถ่ายไม่ขึ้นละ
เราถ่ายไม่ไป
เฮ้ยทิ้งยาวรถมันรถมันไม่รถมันไม่ไหว หรือเปล่า
รถเราเหลือร้อยห้าสิบแล้ว
ขอมันซ่อมก่อนได้เปล่าวะ
รถมันไหวรถ รถมันไหวรถมันไหวมันไม่ปล่อยให้เราแน่อะเราเดี๋ยว เราไปด่ามันไอ้เต้าอ้วนเยอะจัด
อย่านะตาอ้วนตาอ้วนอย่าทำแบบนี้
เนี่ยเนี่ยพี่ไต่ขอบขึ้นนี้ก็ได้นะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันไม่ไต่ตามเราอ่ะ
ตรงนี้แหละ
โอ้
ความแรงพอ ไอสัตว์ไม่ขึ้นสักอัน
สี สีข้างถ้าเราหมดแล้วเฮ้ยควันขึ้นแล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไปตรงน้ำไหม
โอ้โหเฮียเอ้ย ตำรวจมีคันคนสองคนด้วยว่ะเฮียถ้าวิ่งเราจะรอดปะวะ
ไม่รู้ว่า ตรงน้ำมีไหมอ่ะ คุณตำรวจใจเย็นอย่ายิง
ประมาณดิจิตอล ตรงน้ำไหนวะแถวนี้ไม่มีน้ำ มีแต่กาลาดอะ
งั้นขอสิ่งกีดขวางเยอะๆ
ตำรวจขอซ่อมก่อน
ขอซ่อมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กูสับก่อนละ ไอ้เหี้ย ก็ มีใครบ้างมีใครที่มารับได้บ้างเดี๋ยวนะ
Two hours later.
โอเค ทำความรู้จักกับตำรวจนิดหน่อยนี่
พูด อุ้ย กล้วยแดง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 อ๋อตะกี้ขอบคุณครับผม
กล้วยแดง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 
ช้อนช้อนช้อน
<laughs>
อยู่ดีรถกูเสียหลักได้ไงวะเกิดอะไรขึ้นวะมองไม่ทัน
มองไม่ทันเหมือนกันพับจอ โอ้โหยไม่เป็นไรเรารถถังฝั่งทน เฮ้ย ยิงยิงยิง
ช้อนช้อนช้อน เราต้องพูดภาษาใต้ดิน้องเบา
ต้องแรงได้เออพี่เบา
ใช่ใช่ใช่ต้องแรงใต้ดิ
อย่าให้กูแรงได้กูน่ะแรงได้ โอ้ยเราไปชน
ช้อนช้อนช้อน
พี่เบาอย่าอย่าไปชนเขามากแรงเขาควักปืนจริงมายิงเสีย เฮ้ย ยีสเต็ปใหม่
สเต็ปซิ่ว
ฮะ
ดูดูดูเป็น combo เป็น combo
โอ้
วู้ฮู้ combo ของพี่บ่าวเองไม่ต้องห่วง
โอ้โห
Two hours later.
เออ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 
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
ไอ้เจอไอ้อ้วนอีกอ้าวเรียบร้อย R สามสองล่วงแล้วเหลือไอ้อ้วน ต่อไปเราก็สายไฟใช่ไหมเราครบแล้ว
ดูสะพานใหญ่ตอนนี้เท่าไหร่สี่เองเองยังไม่ยังไม่ครบขาดขาดอันนึง
อ้าวจากไมเคิลเมื่อกี้อ๋อใช่นี่ น่าจะขอเขาอีกอันเมื่อกี้นะ
พอดีเป๊ะ
ไอ้ไอ้อ้วนล่วง หนักหนักพุง
จุกู
โอ้โหแต่ละคันอุ้ย R สามสองเอาหลังลง
ฮัลโหล
เบิกแล้วได้แล้วรออยู่
โอเคโอเคโอเคตอนนี้ปูนครบแล้วสายไฟเลยปูนครบแล้วสายไฟเลย
ต่อไหมต่อไหม
ไปเจอกันตรงไหนล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอนี้ตำรวจก่อนเพิ่งจบ
อืมอืมอืมได้ได้ได้
เจอเจอเจอที่เอออู่ช่างก็ได้อู่ช่าง
เราเราไม่โดนไล่นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่โดนไล่ไม่โดนไล่ไม่โดนไล่
ไม่โดนไม่โดน
ไปละ
เรารอดเรารอด เฮ้ยเนี่ยไมเคิลนะ เฮ้ยแต่มันตามมันตามพี่มันตามมันตามเรา
พี่เนเวอร์มาไหมครับ
มาครับเนเวอร์มาครับผม
พี่ไอเดนมันตามเราคันนึงไอ้อ้วน
เนเวอร์ยูฮูมาเล่นประเทศนี้แล้ว
ไมเคิลไมเคิลสกินทางอยู่ มันเห็นตูดเราอะ
ไม่มาแรงอย่างว่าคันอ้วน
เฮ้ยมันมันชนละรอดละ รอดเลยอะ
เดี๋ยวรอให้
เอ้าไอ้เหี้ยก็คิดว่าจบ
จกไม่ติด มันต้องฝึกว่ะ
จกไม่ติดมึงก็ไปอีกตู้โอ้โหจกไม่ได้ของไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยโคตรเกลียดเลย
สองไฟสองเส้น
โอ้โหจกสามคนได้สองเส้นไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
กูเงืด
ไปเลยไมเคิลหนีไปเลย
ไปขึ้นรอบไปไปขึ้นรอบไป ไปเลย
Let's go baby
ขอสักสิบคันอะไรเงี้ยคุณตำรวจ
ก็คือจุดซ้อม
นี่ดูมุมไว้ดูมุมไว้
จะหลุดอยู่แล้วพี่ชาย หลุดละ
ไม่ต้องเหินก็หลุดอันเนี้ย ออกขับออกขวาก็หลุดแล้วจริง แต่อย่าเหินวะ เนี่ยขับออกขวาเนี่ยหลุดแล้ว
ใช่ มันไม่ตามละ
เดี๋ยวจะบอกนะมันขึ้นไปดัก
มันตามมันตามอยู่ เนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ยคือสวยจัดๆอะ
โอ้เกือบ
นี่ไง
โอ้โหว้าว
พังแล้วมั้ง เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เชี่ยเมื่อกี้เกือบลงไปเต้น
เฮียเราไปพลิกได้เราพลิกได้เฉยเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โหพอดีเป๊ะ
เฮ้ย ผมได้กำไรมาร้อยห้าสิบอีกอะ
โอ้โห ทุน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 
เจอเจอเจอ
Two hours later.
You are already stolen อีกแล้วอ่ะโอ้สายไฟ สายไฟชอบบั๊กอ่ะ
พี่เดน พี่เดนเหลือคันเดียวละตำรวจอะ
ต้องตอมอว่ะพี่จกไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ผมยังไม่ได้ลองจกเลยเดี๋ยวผมตอมอด้วย
โทรหาคนที่รับซื้อปูนสายไฟดิเนี่ยตอมอ ว่ามันมีโทรหาคนที่รับซื้อปูนสายไฟหน่อย
อะไรนะ
บอกว่าสายไฟมีกี่เส้น เอ้ยไม่ได้รับซื้อดิเขาขายอ่ะ
มันมันรับ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูในทวิตอ่ะมันมีบอกอยู่ ว่ามันรับเออเขาเรียกว่าอะไรขายมันรับรับหรือขาย
ได้ได้
มีฮอด้วย มันมันรับปูนหรือขายมันขายดิมันเห็นแวบๆว่า
ขายขายขาย
เออโทรโทรไปโทรไปแล้วแล้วซื้อซื้อสายไฟมามีเท่าไหร่เอาหมด
ฮัลโหลพี่ชาย ฮัลโหลได้ยินไหมครับ มีสายไฟกี่เส้นอะ เจ็ดเหรอ
โหซื้อหมดเลยเท่าไหร่เส้นเท่าไหร่
ขายเส้นเท่าไหร่ครับ วันนั้นผมรับกับใครคนนึงเขารับผมเออเขาขายผมแค่สี่ร้อยอะ อ่ะได้ได้
บอกเขาเจอที่ไหน
เดี๋ยวผมหนีตำรวจก่อนเดี๋ยวเจอกันหลายกลางได้ไหม ได้ได้ได้
เชี่ยฮอตาม
ไอ้เชื่อไม่ให้ หอหมออะ หอตำรวจ
ลองลงไปจกดีได้ปะ
แล้วหนึ่ง
ไม่ได้จกได้ปะ
ไม่ได้ละ
จกได้ปะ ไม่ได้ใช่ปะ จะต้องตอมอจริงเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นแบบเดิมอีกอะ ผมว่าต้องเข้าเมืองอะเอาฮอออกก่อน
ชัดไป
ฮอหลุดแล้วเอ้ยฮอไม่หลุดพี่
มันจะหลุดได้ไงมันต้องหลุดตำรวจก่อนแล้วค่อยหลุดฮอ เฮ้ยเสียงอะไรดังเปรี้ยววะไอ้เหี้ยมันใช้ปืนจริงไอ้สัตว์ เสียงดังเปรี้ยวเข้าหัว เฮ้ยเข้าหู
เกินไป
มาดิมาดิมาดิไอ้สัตว์แค่ขโมยสายไฟมึงเอาฮอขึ้นขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัตว์กูไม่ได้กูไม่ได้ลากศพคนนะเว้ยตำรวจ
ไม่ไม่ใช่อะไร แล้วได้เรามาแค่สองเส้นด้วยนะไม่ใช่อะไร
เออจะไม่คุ้มเลย
เหลือคันเดียวแล้วอะตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันดูแน่นๆจังวะ มันเริ่มยิงละ ล่วงหมดเหลือฮอแล้วพี่
ได้ยินปะ
ฮัลโหลว่าไง
เออข้าจะข้าจะเอารถไปทำงานดำแล้ว
ใครอ๋ออ๋อ
ข้า มารับด้วยให้น้องเองขับเดี๋ยวข้าข้างัดร้าน
โอเคได้ได้ได้
โอเคเจอกันหน้าโรงพยาบาล
เฮียยังตามมาอีกเหรอวะ ถามจริง
สามคันเลยอ่ะ
เชียหออีกโอ้ยเมื่อไหร่จะมันจะหลุดเนี่ยไอ้เหี้ยรถกูจะพังเปล่าๆถ้ามาอย่างเงี้ยรถกูจะพังแล้ว กูเหินไปเยอะแล้ว เนี่ยความเร็วเหลือร้อยแปดสิบแล้วเนี่ยพังแล้วเนี่ย
โอ
โอ้
ย้
ยชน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 แป๊บนึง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 ขอซ่อมก่อนชนชน
ชนชนชน
ตำรวจตำรวจขอซ่อมก่อน
ซ่อมเลยครับซ่อมเลย
เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่าคนนะเว้ยฮอขึ้นทำไมเนี่ย
ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นผู้ร้ายที่มีอำนาจสุดในประเทศครับผม เราเลยต้องเอาฮอขึ้นครับ
โอ้โหกูไม่ได้ฆ่าคนแล้วเมื่อไหร่มันจะหลุดเนี่ยสายไฟสองทักสายไฟร้อยเส้นกูจะไม่ว่าเลย
เฮ้ยมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน เฮ้ยพี่หอหายนะตอนนี้หอหาย
โอ้โหรถ เลี้ยวเลี้ยวกระทันหันไม่ได้เลย
หอแล้วหายแล้วอ่ะเหลือแต่รถตำรวจ
ต้องไปซื้อกล่องซ่อมมาตุนไว้แล้วไอ้สัตว์
มันนานเท่าไหร่อ่ะ
เหลืออันเหลืออันละสามพันกูเหลืออันเดียวแล้ว
ผมมีสองหมื่น